หากคุณกำลังมองหา Digital menu board ตัวช่วยโปรโมทธุรกิจที่แบรนด์ชั้นนำเลือกใช้
ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้
แต่คุณรู้ไหมคะ ว่ากว่าจะมาเป็น menu board สวยๆ แบบนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Player Box คอมพิวเตอร์ สาย HDMI 4-5 เส้น ลืมภาพเหล่านี้ไปได้เลยค่ะ dSignage มีสิ่งที่คุณต้องการในราคาย่อมเยาและวิธีที่ง่ายกว่านั้น dSignage Menu Board มาพร้อมคอนเซปต์ All in One ไม่ต้องเสียบบล็อกคอมพิวเตอร์ USB หรือ HDMI ให้ยุ่งยาก เพียงแค่เสียบปลั๊ก เสียบสายแลนก็พร้อมใช้งานได้ทันที คุณจะเห็นว่าจอภาพด้านหลังนี้เปลี่ยนคอนเทนต์พร้อมกันเสมอ ยังมีสิ่งที่พิเศษไปมากกว่านั้นอีกค่ะ เรามาดูกัน นอกจากคอนเทนต์จะเปลี่ยนพร้อมกันทุกจอแล้ว คุณยังสามารถทำคอนเทนต์ยืดเป็นจอใหญ่จอเดียว รับรองดึงดูดทุกสายตาที่เดินผ่านอย่างแน่นอน และคุณยังสามารถแบ่ง layout ออกจากกันได้อย่างอิสระ solution ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้สามารถทำได้ผ่านอินเทอร์เน็ต โดยที่คุณไม่ต้องมาที่หน้าสาขาค่ะ รับรองเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของคุณได้อย่างรวดเร็ว และนี่คือผลงานของแบรนด์ชื่อดังที่ให้การยอมรับและเลือกใช้ Digital Menu Board กับทาง dSignage ค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ข้อมูลบนหน้าจอนะคะ